ครับที่สังขะเนี่ย
ช่วงโควิด ช่วงโควิดก็แบบถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ดูหนัง แล้วก็พี่ผมก็เล่นเกมแล้วก็ช่วยแม่ทำหา
ช่วยแม่ทำงาน
แล้วก็เนี่ยมาทำงาน
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นยังคะ
มันก็เยอะขึ้นบางทีก็แบบ ตอนนี้แบบยังไม่มีโควิดก็สะพานนี่คือเต็มเลย
เหรอคะวันไหนคะที่ช่วงเยอะ
ปีใหม่
ปีใหม่ไอ้แล้วตอนที่ช่วงโควิดเนี่ยคนน้อยไหม
ตอนที่แบบจะเป็นโควิดก็คนน้อยมากเลยครับ
ค่ะแล้วเริ่มเยอะขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ
ตอน อืม
เริ่มคนเยอะมันขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นตอนนั้นก็ผมก็อยู่ที่บ้าน
เหรอ
แต่ตอนผมเป็นหวัด
เป็นหวัดแล้วช่วงนี้คนเยอะไหมสองสามอาทิตย์เนี้ย
ก็เยอะขึ้นครับ
เยอะขึ้นใช่ไหมคะแล้วส่วนใหญ่เป็นคนจากกรุงเทพเหรอ
อืมมั้งครับ
อ๋อโอเคแล้วหนูขายอะไรบ้างครับ
แป้งครับ แล้วก็ดอกไม้
ขายเท่าไหร่ครับอันนี้
อะไรสบายครับ
อ๋อ
อันละสิบบาท
ช่องนี้อ่ะช่องสาม แมน
อ่า
ช่องชีทูวันอะไรไม่รู้
แล้วก็คือขายได้เยอะไหมหรือว่าได้น้อยลงจากตรงช่วงโควิด
ตอนเมื่อก่อนก็ได้เยอะครับ ตอนนี้ก็คือแบบ ตอนนี้แบบมีโควิดก็เริ่มน้อยขึ้นครับ
ค่อยได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง
น้อยลงน้อยลงแบบว่าแบบควบ
น้อยลงน้อยลงลบแล้วก็น้อยขึ้นครับ
โอ้ยฝนตกหนักเลย
บางทีก็ได้เยอะนะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ได้เยอะ
ฉันเอานี้
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้พี่ผมขออนุญาตนะครับวันนี้พี่ว่าพี่ทราบประวั